ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลุดศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคคนไหนที่จะย้ายค่าย โอ้โหต้องบอกเลยว่า กระแสนะคะศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคที่จะย้ายค่ายเนี่ยเป็นกระแสมาแรงมากตั้งแต่เป็นวันที่สามเนาะเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี แรกของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะเรียกได้ว่าเป็นปฐมฤกษ์ที่เปิดแบบโอ้โหประทับใจมากๆเลยก็คือคนเข้าชมไลฟ์ สองหมื่น บวกค่ะ ก็สองล้านแตกโอ้โหนี่ขอแสดงความยินดีก่อนละกันเนาะแล้ว สำหรับศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค ศิลปินคนไหนที่จะย้ายค่าย ก่อนหน้าที่จะทำการแสดงไลฟ์สดกลุ่มปิดของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนั้น ก็โอ้โหคนก็เห็นโพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะหรือบอสบิ๊กนะคะก็ต่างที่จะคอมเมนต์นะคะแล้วก็ คือพอได้เห็นโพสต์นั้นแล้วก็ ต้องจับตามอง ว่าจะเป็นศิลปินคนไหนอะค่ะที่ จะย้ายค่ายและหลายๆคนก็ลงความคิดเห็น หลายคนนะคะไม่ใช่ว่าทั้งทุกทั้งทุกคนนะคะไม่ใช่ว่าทั้งหมดหรือทุกคน หลายๆคนนะคะ ลงประเด็นชี้เป้าไปที่น้องเพลงพิมรดา และพอมาไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี แรกนั้นนะคะที่ได้เปิดทำไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วเนาะมีการแนะนำตัวศิลปินของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะ โดยที่ทุกคนก็จะบอกชื่อตัวเองนะคะแล้วก็ลงท้ายด้วยโตเกียวมิวสิคโตเกียวมิวสิคแต่ พอมาถึงน้องเพลงพิมรดาปั๊บเธอนั้น แนะนำตัวเองนะคะแค่ชื่อของตัวเองเท่านั้นไม่ได้มีนามสกุลของโตเกียวมิวสิคแต่อย่างใดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็วันที่ ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ อี พี แรกนั้นก็ได้มีสื่อนะคะทาง สื่อช่องดังค่ะก็ได้ไปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะหรือบอสบิ๊กนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะนำคลิปจาก Secret Gossip นะคะถ้าใครอยากชมคลิปเต็มสามารถเข้าไปชมได้ที่ YouTube นะคะ Secret Gossip ได้ค่ะนี่ขออนุญาตนำคลิปมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฟังเป็นบางช่วงแล้วกันเนาะที่พูดถึงศิลปินใครคนไหนที่จะย้ายค่ายในวันที่สามที่ผ่านมานะคะ
ออกรายการทีวีออกคอนเสิร์ตจะมีแถลงข่าวอยู่ครับ
เกิดอะไรขึ้นมีคนอยู่แล้วมีคนจะไปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็น่าจะมีแถลงข่าวอยู่ครับแถลงการแบบจากเมืองทิพย์อยู่เหมือนเดิมว่าเราเอาความสบายใจเราเราไม่รู้ว่าใครนะแต่เราพูดไว้ก่อนว่า
เรื่องคลิปค่ะ ค่ะ
เราพูดด้วยความสบายว่าหนึ่งมาอยู่ที่นี่ วงเรามันไม่ใช่วงหมอลำแบบเดิมเราอยู่ในนามค่ายเพลง ออกรายการทีวีออกคอนเสิร์ตออกงานอีเวนต์ประมาณไหนประมาณนี้เราจะให้คณะใหญ่อะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วใครไม่สบายใจ
ค่ะ
ผมฉีกสัญญาให้หมดทุกคน
อืม
เพราะว่าไม่อยากเห็นคนคนมาทำงานไม่สบายใจหนึ่งสบายใจทำงานสะดวก
ค่ะ
สบายใจสบายจิตสบายตา ต้องการมองแล้วมันสบายตาทุกคน คือทำงานเหนื่อยมากแล้วไม่ต้องมามาคนนี้อยู่แล้วไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่มาบอกแล้วก็ฉีกให้เลย แต่ฉีกต้องฉีกให้ เอฟ ซี เห็นด้วยนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าอะไร เดี๋ยวหาว่าฉันไล่ออก
อืม
ไม่บังคับใครไม่ คือไม่ดอง ถ้าเป็นบริษัทใหญ่เขาต้องคุณจะออกใช่ไหมคุณต้องเสียค่าปรับ
ค่ะ
ฉันไม่เก็บคุณไว้เพราะคุณไม่อยากอยู่ ไม่เก็บไว้ให้ลูกหูลูกตา พูดถึงว่าถ้าเกิดมันมีจริงๆนะ ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่า
พูดไว้ก่อน
แต่ละคนเราลงทุนให้อ่ะ ที่ไปทำเพลงมาน่ะหมดคนละห้าหกแสน โดยที่ยังไม่มีกำไรแม้แต่สักบาทเดียว อันนี้พูดถึงว่าผลผลกำไรประโยชน์คุณอะไรไม่มีอะไรมีเลย ก็ว่าเสียดายเพราะเราได้ทำด้วยความจริงใจสัญญามีผลทางกฎหมายนะครับ ที่ที่ทุกคนเป็นศิลปินอยู่ เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนสมัครใจว่าอยู่หรือไม่อยู่ ให้เขาเป็นคนตอบเองว่าเราจะไม่บังคับใครทั้งสิ้น
ค่ะ
เพราะว่าผมก็จะมุ่งหน้าปั้นศิลปินหน้าใหม่เพราะว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เนี่ยผมจะเปิดรับออดิชั่นศิลปินใหม่ที่บริษัทผมครับ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นมี
อันนี้นะคะก็เป็นคลิปจากวันที่สามนะคะที่ผ่านมานั่นก็คือเป็น หลังจากช่วงที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะก็จะมีสื่อนะคะต่างๆมารอสัมภาษณ์นะคะตั้งแต่ก่อนเริ่มทำการแสดงไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะก็ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ชี้แจงถึงโพสต์ดังกล่าวนั้นก็คืออันนี้ก็คือเป็นการชี้ทางไว้ก่อนว่าเนี่ยใครที่ไม่อยากอยู่คือไม่ได้บังคับนะเพราะว่าเข้าใจว่าก่อนที่จะมาอยู่จุดเนี้ยคือมันมีสองค่ายแม่ไงสองค่ายแม่นั่นก็คือทั้งค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทั้งวงหมอลำแสงทองเนาะ ที่ที่แบบว่าโอ้เป็น backup ให้กับศิลปินเป็นอย่างดีแล้วก็มีงานเรียกได้ว่ามีงานทุกวันให้ศิลปินเนาะอันนี้ก็ เรียกได้ว่าสำหรับผู้บริหารอย่างบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใจกว้างใจป๋ามาก จริงๆพร้อมที่จะ ปล่อยนะคะพร้อมที่จะปล่อยมือเพื่อที่จะผลักดันศิลปินหน้าใหม่เข้ามาฉะนั้นแล้วในคลิปวันที่สามเนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะยังไม่ได้บอกว่าเป็นใครแต่เอ๊ะสะดุดวันเมื่อวานนี้ที่ผ่านมา เมื่อวานที่ผ่านมานะคะสะดุดอะไร ก็สะดุดที่คุณก้องวายุโตเกียวมิวสิกนั่นก็คือศิลปินหน้าใหม่นะคะที่เพิ่งรับเข้ามาหมาดๆนะคะในวันที่สามมีนาคมไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี แรกนะคะก็คือคุณก้องวายุโตเกียวมิวสิกค่ะหล่อเสียงดีมีคุณภาพอย่างนี้ค่ายโตเกียวก็รับเลยสิคะก็ถือได้ว่าคุณก้องเองก็คุ้นเคยนะคะกับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นอย่างดีนะคะเคยร่วมงานกันมาตั้งแต่อยู่ที่เดิมนะคะแล้วทีนี้พอได้มาเป็นศิลปินปั๊บอ่ะก็มีการมานั่งสคริปต์มานั่งพูดคุยงานกันนะคะกับทางผู้บริหารอย่างผู้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะแล้วก็ทางคุณครูชินจัง แต่ค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็เอ๊ะจับโป๊ะว่าจะเรียกว่าจับโป๊ะได้ไหมหรือว่า จับคำพูดเนาะก็เพราะว่าเราเนี่ย คือด้วยความที่เราอยากรู้อยู่แล้วว่าศิลปินคนใดนะคะที่จะย้ายค่ายกันแน่เนี่ย หรือว่ามีสิทธิ์ที่จะย้าย หรือว่าใจไม่ได้อยู่ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจะเป็นใครแล้วพอได้เราได้เห็นคลิปนี้ มันมันค่อนข้างที่จะชัดเจนแต่ไม่ได้ confirm นะคะมันมันแค่ชัดแต่ไม่ได้ confirm ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทางด้านบอสบิ๊กก็ยังบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครแต่ก็คือได้บอกไว้เป็นล่วงหน้านะว่าอ่ะแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้นะคะศิลปินในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็คือ ได้รับการบริหารนะคะดูแลจากบอสบิ๊กบอสแพลวแต่อยู่นะวันหนึ่งเราก็ไม่รู้เนาะว่าวันนี้จะเกิดขึ้นแล้วก็ ทั้งสองคนก็แยกทางแล้วก็แยกค่ายกันเนี่ยเด็กๆก็เลยอาจจะ ยังไม่ค่อยคุ้นชินบอสบิ๊กก็เลยชี้ทางหรือแนะแนวทางให้ว่าอ่านี่นะ ให้ให้ตามความสมัครใจไม่ได้บังคับใครแล้วก็ที่บอสบิ๊กออกมาโพสอย่างเงี้ยคือไม่อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยไปไปโจมตีใครด้วยใครจะอยู่หรือไปก็ก็คือเอาตามความสบายใจอยากให้ทำงานแล้วเหนื่อยๆมาแล้วเรามีแบบพลังบวกให้กันนะไม่ใช่ว่าเหนื่อยมาแล้วมาต้องกังวลหรือเปล่าว่าเขาอยากอยู่กับเราหรือเปล่านู่นนี่นั่นอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่านั่นแหละ ค่ะแล้วพอมาคลิปนี้ทำไมถึงว่า ชัดหรือว่าจับเขาเรียกว่าจับ จับคำพูดนะคะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ะอันนี้ก็ต้องไปฟังกันค่ะ ขออนุญาตนะคะคลิปจากคุณก้องวายุโตเกียวมิวสิกนะคะ
ซ้อมเพลง ซ้อมเพลงซ้อมเพลง
พี่น้องเอ้ยหันมาดิดูกล่องนักร้องยิ่งมันอึดหลาย สิได้สิได้ผู้ชายร้องเพลงกัน
ก็มีแค่น้องเพลงเนาะ
ร่มพัดตึง ผู้อยากด้วย
แต่คำต่อไปนะคะ
นักร้องผู้หญิงบอมี่ก็ได้มาเขาเสียคอนเสิร์ตเต็มเดือนเนี่ย
นักร้องผู้หญิงไม่มี
ให้จะได้ละศูนย์นักร้องผู้หญิงบอมี่
อ่ะ
ก็ได้มา
สีหน้าแววตาเนาะ
ผู้อยากด้วยเยอะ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 แต่รองในบอตาไอ้ตาปะนะกล้อง
เอ้ย
ก็ยังลงศิลปินอยู่เลยพี่น้อง
เอาเขาเป็นพี่น้องกันเนาะ เอาแซ่เปิดด้วยหนึ่งสองสาม
ลมพัดพัดตองลาต่ำของคุลานคูลี ดังมาวี วีน้องรอพี่อยู่ผู้ยอดรวย
เออ
อันนี้เป็นคีย์ผู้ชายเนาะ
ได้อยู่อ่ะ
ได้
เราก็
แม่เดี๋ยว
เห็นคุณบูธใช่ไหมจักรพันธ์น่ะก็เคยร้องเพลงนี้อยู่เนาะแล้วทีนี้คุณก้องวายุนะคะก็จะได้รับมอบหมายเพลงนี้เนี่ยให้ร้องโชว์นะคะเพราะ ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กเนี่ยบอกว่า ศิลปินผู้หญิงบ่มี แล้วพูดสองรอบเลยนะแต่ครั้งแรกที่พูดขึ้นมาบอกว่า ศิลปินผู้หญิงหายากเฉยๆแต่ประโยคถัดมาคือศิลปินผู้หญิงไม่มี ย้ำสองครั้งด้วยพร้อมกับสีหน้าและแววตา โอ้โห อะไรยังไงเนาะ แต่ก็ไม่ได้ระบุชื่อใครทั้งนั้นค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็ตามที่ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์เนี่ย ก็คือคงจะไม่อยากให้ดราม่ากันแหละ ใครอยากอยู่อยากไปเนี่ยก็ขอให้อยู่ที่ใจนะคะ ถ้าจะไปแล้วคิดว่าไปแล้วได้ดีก็โอเคก็ไปก็ฉีกสัญญาให้โดยที่ไม่รับค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ถือได้ว่า แฟร์มาก แฟร์มากๆ เพราะเข้าใจในตัวศิลปินดีว่าคุณเริ่มต้นมาจากสองผู้บริหารแล้วอยู่มาวันหนึ่งผู้บริหารนะคะได้แยกทางกันเนี่ยแล้วก็แยกค่ายออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะงานกันตอนนี้ก็คือ เขาเรียกว่ายังอยู่ร่วมกันแต่บอสบิ๊กก็ ให้สัมภาษณ์ชัดเจนยังทำงานร่วมกันเป็นเพื่อนร่วมกันเป็นพ่อแม่พาลูกๆไปเที่ยวเหมือนเดิมแต่ในสถานะเพื่อนเพื่อนร่วมงานนะคะนี่แหละก็ ก็ต้องรอค่ะว่าเป็นศิลปินคนไหนไม่แน่ก็อาจจะเป็นไลฟ์สด อี พี สองที่จะถึงนี้ก็ได้นะคะอาจจะรู้ว่าศิลปินนะคะคนไหนที่จะยังอยู่หรือไม่อยู่หรือว่าจะอยู่ทุกคนก็ก็ดีใจค่ะก็ happy เพราะเราเชื่อว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะถ้าน้องได้ ได้ได้โอกาสแล้วก็ได้แสดงออกมาเต็มที่เนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าศิลปินแต่ละคนนะคะก็จะต้องโด่งดังมีชื่อเสียงมีเงินมีทองมีงานแน่นอนค่ะแล้วทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ยังได้พูดในคลิปของคุณก้องวายุค่ะว่า ประมาณกลางเดือนนี้ค่ะก็จะเปิดออดิชั่นนะคะศิลปินหญิงนักร้องหญิงเข้าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะฉะนั้นแล้วใครนะคะที่ มีเสียงนะคะเป็นเขาเรียกว่าเสียงดีมีพรสวรรค์เนาะก็สามารถนะคะเข้าไปออดิชั่นได้เลยเชื่อว่าสายตาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มองขาดแล้วก็จะผลักดัน ตัวศิลปินอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็เราก็ใครที่รู้ว่าตัวเองมีความสามารถเราก็ต้องแสดงความสามารถศักยภาพให้เต็มที่เลยนะไปออดิชั่นกันเยอะๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ พอเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้พูดแบบนี้เราก็เอ๊ะ ถ้าเพลงถ้าว่าผู้หญิงเนาะก็มีแค่น้องเพลงคนเดียวหรือจะใช่น้องเพลงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอฟังคำตอบกันค่ะเพราะบอสบิ๊กเองก็จะมีแถลงอยู่นะคะมีแถลงอยู่ค่ะค่ะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจนะคะให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วก็แพรวพราวแสงทองนะคะแล้วก็ศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกทุกคนเลยนะคะก็ยังไงก็เคารพในการตัดสินใจของทุกๆคนค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ